ครั้งแรกกับการขับสกูตเตอร์ออกถนนใหญ่ของครีมไลท์พร้อมกับภารกิจที่ SPD มอบหมายให้ทำครีมไลท์จะทำได้ไหม ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่องครีมไลท์ค่ะ วันนี้นะคะครีมจะมาฝึกขี่สกูตเตอร์กันวู
โอ้
จะบอกว่าตั้งแต่คลิปแรกที่ถ่ายกับท่านS เนี่ย ตอนนั้นก็ไม่ได้ฝึกขี่เลย แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะต้องมาฝึกขี่ให้ได้ เมื่อกี้แอบไปดูมาแล้วนะ จะบอกว่าคือสกูตเตอร์นะคะ ในโรงเก็บของของเราเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัวไหนนะคะ ที่ครีมจะเลือกมาฝึกขี่ในวันนี้ นี่ทุกคนเยอะมากโอ้นี่ทุกคนมีแบบเป็นล้อเดียวด้วยนะ มีจักรยานด้วยและนี่ก็คือคลังสกูตเตอร์ของ SPD นะคะอุ๊ยอันนี้ใหญ่มาก มันใหญ่กว่าเราปะ อันนี้น่าจะเล็กสุด นี่ทุกคนบอร์ดสวยมากเลยนะ ตรงนี้เขาน่าจะมีแบบไฟ RGB ด้วย เดี๋ยวเปิดสิ จะบอกว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ย custom มานะคะ ก็คือว่าสั่งทำแต่ว่ารุ่นนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นรุ่น Dualtron Victor นั่นเอง CreamLike ก็เลยได้เอามาฝึกขี่ในวันนี้ไป
เฮ้ยคุณครีมผมให้มาฝึกสกูตเตอร์เนี่ยคุณมา act art smart dog อะไรนะนี่คุณเป็นนางฟ้าที No.1 นี่ผมให้มาหาสเปคนี่คุณรู้แล้วใช่ไหมรีวิวเป็นแล้วใช่ไหมอันนี้คืออะไร
รู้แล้วรู้แล้ว อันนี้ก็คือเบรกค่ะ
เฮ้ยเบรกรุ่นอะไรคุณต้องรู้ด้วย
มาอันนี้จะเป็นเบรกน้ำมันนะคะ ใช้ระบบน้ำมันค่ะ
ใช่เหรอเฮ้ยรู้ได้ไงวะนี่แล้วบอร์ดรุ่นอะไรครับ
ใช่ค่ะ บอร์ดนี้เป็น custom มาค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วจะไม่ใช่บอร์ดนี้ แต่ว่าพอ custom มาปุ๊บ มีไฟ RGB แถมด้วย ซึ่งปกติแล้วรุ่นเนี้ย Victor เนี่ยจะไม่มีไฟ RGB ตรงบอร์ดแสดงว่าอันนี้สั่งทำใช่ไหมคะ
นี่จริงๆใช่จริงๆบอร์ดนี้ครับนี่ผมทำไปให้ช่องหนึ่งอะเขาชื่อยูไดนะแต่ไม่เคยติดต่อได้เลยครับงั้นก็คุณก็ขับไปบ้านยูไดให้ผมนะบอกว่า SPD เอามาให้
อะบ้านอยู่ใดอยู่ไหน
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ก็ถ้ายังติดต่อมาทันนะเราก็จะยกคันนี้ให้เขานะครับโอเคไหนๆเขาก็ฝึกแล้วคือขอบอกเลยคันนี้เนี่ยเป็นลูกรักผมมากเลยถ้าขับไปมีลงมีรอยอะไรอย่างนี้ไล่ออกครับ คุณต้องรักษาไว้ให้ดีนะ
เดี๋ยวขอแบบหนึ่งนะคะ
และ ครับ
คือต้องถ่ายรูปเอาไว้นะ จริงๆรอยเยอะ
เอ้ยไม่มีผมรักษานี่เวลาผมออกไปนี่ผมให้สกูตเตอร์ขี่ผมนะไม่ใช่ผมขี่สกูตเตอร์รักมากคันนี้ไหนๆวันนี้ผมมาจะให้คุณไปทำภารกิจก็คือขี่ไปด้วยแล้วก็ไปซื้อของให้ผมด้วยคือหิวข้าวแล้ว
เออ ในซอยใช่ไหมคะ
ข้างนอกเลยถนนใหญ่นั่นแหละ
ยังขี่ไม่เป็นเลยค่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรคือเป็นทีมงานผมเนี่ยต้องทำใจอย่างหนึ่งเล่นอะไรต้องเล่นเป็นเดี๋ยวนั้นเลย
โอ้
ใช่ครับผม
แต่กล้องขี่เป็นไหมคะ
เป็นครับ
เฮ้ยผมใช้คุณ
สนใจ
ขี่ไปเลย
ถ้าอย่างนั้นมันต้องมีคนช่วยหรือเปล่า ไม่กล้าไป
งั้นเดี๋ยว คุณยูครับคุณยูมานี่หน่อย
โอ้ยคุณปลุกผมมาเลยเหรอเนี่ย
ผมจะให้คุณยูเนี่ยไปดูแลเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เคยออกทริปสกูตเตอร์กับผมเขาจะขับเซียนมากเดี๋ยวผมจะให้คุณ ไปดูแลช่องเด็กในสังกัด
คุณอย่าเจิมเยอะ <laughs> ตอนนั้นผมก็มีบ้างนะ
โอเคก็ไปซื้อตามเนี้ยครับผมอ่ะเอาไป
ทรายแมวทรายแมวนี่ถุงเล็กถุงใหญ่คะ
ถุงใหญ่ครับถุงใหญ่
ถุงใหญ่แล้วก็มีซูชิทุเรียน
ทุเรียน
ผมมีแก๊ปคุณ
ฮะเนี่ยแก๊ป
ผมมี อ๋อ
เนี่ยแก๊ป
เอาเหรอ
เออแก๊ปเลยอยากจะฝากด้วยนะว่าออกไปข้างนอกนะค่อนข้างอันตรายฟุตบาทประเทศไทยนะใครๆก็รู้นะตั้งแต่ซื้อมานี่ขับมาฟุตบาทนี่เกือบตายหลายรอบนะบางทีมีหลุมมีบ่ออะไรเงี้ยก็ระวังกันด้วยนะแล้วก็ให้เพื่อนยูไปดูแลนะผม
ครับผม ครับผม ได้ครับบอส
นี่ห้ามจีบเด็กฝึกงานแล้ว
ได้ครับบอส
ผมให้คุณไปดูแลนะผมให้เวลาคุณก่อนพระอาทิตย์ตกเท่านั้นเชิญครับเชิญเลย
งั้นไปเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตก
ไปเอาอ่ะ <laughs> ยังไม่มีรถเลย
อ๋อ โอเคครับและขั้นตอนแรกนะครับ คุณปรับกล้องให้ตรงก่อนอันนี้คุณชี้ฟ้าเกิน
ใส่หมวกให้แน่นด้วยครับ
ปรับ
โอเคคุณต้องใส่หมวกให้แน่นด้วย
นี่ทุกคนเรามี safety นะคะมือ
ศอกเข่า
ข้อศอกเข่าครบอ้าวคุณไม่มีอ่ะ
คือผมระดับชั้นครูแล้วอ่ะ ผมไม่มีล้มแน่นอน
แต่ว่าปกติอันนี้คือซ้อมยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับเพราะว่าครั้งแรกที่ไปพาผมไปขี่เนี่ยผมขึ้นเขาเลยแต่ตอนล้มไม่ได้ลงแต่ตอนล้มไม่ได้ลง
ตอนล้มตัดออก <laughs> ตัวที่คิมเลือกนะคะก็จะเป็น Dualtron Victor นะคะส่วนของโค้ชยูก็จะเป็น Dualtron Thunder ตัวนี้เนี่ยจะแรงกว่าแล้วก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าด้วยนะคะแบตก็เยอะกว่าแต่ว่าครีมว่าเด็กๆหรือว่าสาวๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เก่งมากครีมว่า Victor เนี่ยโอเคนะอย่างที่ครีมไปดูข้อมูลมานะคะตัวนี้นะก็ไม่ธรรมดานะเขาจะมีความเร็วเหมือนกันเนาะวิ่งได้สูงสุดถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ครีมคงวิ่งไม่ถึงหรอก <laughs> เราก็อยู่ประมาณแบบ10 20 30ประมาณนี้พอ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนแรกคุณเห็นต้นไม้นู่นไหม
เห็นค่ะ
นู่นเราจะมาดูกันว่าครีมไลท์จะทำได้ไหมครับผมโอเคผมเริ่มก่อนเลย
อ่ะ โอ้โหแรงมาก
อย่างแรง คุณต้องลองก่อนไปเลยครับเชิญครับครีมไลท์
ได้ อ่ะ
ไปเลย
ไม่ไปฮะ
อ๋อมันต้องถ่ายก่อน
อ๋อ
ใช่ใช่
สับ ฮึบ เอา
เออ
โอนให้ผ่านเลยค่ะ
ผมว่าก็พอได้นะเพื่อความตื่นเต้นก็ไปลุยเลยดีกว่าครับผม
ลุยเลย
ลุยเลยเดี๋ยวผมจะดูแลยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมแต่ก้อนหินไม่แน่ผมว่าเราไปเลยดีกว่าก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน
รอบ
พร้อมไหมพี่
พร้อมค่ะ
ไปเลยครับผม
โอ้
นี่ทุกคนโห ตอนนี้เราออกตัวแล้วนะคะ โห เฮ้ยน้อง <laughs> น้องปั่นจักรยานไปนำก่อนแล้วอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็เป็นการขี่สกูตเตอร์ครั้งแรกของเราแบบจริงจังที่ออกถนนนะคะเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนะเฮ้ยเขามีท่าด้วย นี่ทุกคนสนุกมาก ตอนนี้นะคะจากที่คิมดูคิมขับประมาณ14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครีมนะคะก็ไปได้ข้อมูลว่าโครงสร้างของเขาอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะคะ เป็นเกรดเดียวกับเครื่องบินเลยทนทานมากมีความแข็งแรงโค้ชอยู่ไหวไหม
สบายครับ
ตอนนี้นะคะ แบตของครีมจะอยู่ที่ 44% 45% ประมาณนี้ นี่ตอนนี้โค้ชอยู่บอกว่าให้ออกมาจากประตูแล้วก็เลี้ยวขวามา เราเจอกับ สวน ไปไหนต่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เข้าไปชมวิวหน่อยครับพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินขึ้นไปเลยดิครับ ขึ้นไปเลยดิครับ ขึ้นไปเลยครับ
นี่ เฮ้ยทุกคนมีเนินมีเนินโอ้ยให้กี่คะแนนคะ
เต็ม10ผมให้สัก2ก่อน
ทำไมอ่ะ
มาตรฐานผมสูง
โอ้โห นี่ทุกคนเราเจอถนนใหญ่แล้ว ท่านเอสบอกให้ซื้อทุเรียนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าครีมนะคะมีทุเรียนร้านเด็ดร้านหนึ่ง ก็คือว่าเราจะขี่ตรงไปเลย ไม่รู้เปิดด้วยหรือเปล่านะ
ไป ต่อเลยครับ
โอ้ เฮ้ยทุกคนมันใกล้แล้ว ก็คือตรงไปอีก
ผมยังไม่เห็นอะไรเลย ผมยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ตรงไปอีกเห็นตรงรถจะออกตรงนั้นไหมเราจะขับเลยไปอีกนิดนึงแล้วเราก็จะถึงโอเคไป
ผมว่าพี่หลงพี่ยอมรับเถอะพี่กลับตอนนี้ก็ยังทันนะพี่
ไม่หลง แต่เราแค่ไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้
ผมยังไม่เห็นวี่แววทุเรียนเลยพี่
นี่ไงนี่ไง ดูเห็นปะเห็นปะ
อ๋อ
ไม่ปิดนะห้ามปิดนะ
อ้าว เดี๋ยวนะพี่ กูมาทำไมกูมาทำไม
นี่ไงตลกตลกเนาะ
ป้าอยู่ไหม
ยู พี่ขอโทษปกติไม่ปิดนะ เปิดทุกวันเลย
ทำไงต่อเนี่ย
เราไปหาซื้อที่ตลาดดูกันออนไง
เราต้องกลับไปอีกใช่ไหมพี่
ใช่
ไปเลยดีกว่าพี่กลับไปทางเดิมแหละ โอเคครับพี่ ไปครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลงถนนเลยแล้วก็ขับยาวๆเป็นบททดสอบต่อไปก็ดูรถดีๆแล้วกันตัวใครตัวมันครับรอครับรอโอเคครับผมไป
นี่
ผมว่าในตลาดน่าจะมีของเกือบครบนะแต่ต้องมาดูกันว่าทุเรียนจะมีไหม นี่ครับ
ตอนนี้นะคะภารกิจของเราก็จะมีทรายแมวซูชิทุเรียนแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีในตลาดก็คือทุเรียน
นู่นไง
เฮ้ยจริงๆด้วยนี่ถึงแล้วทุเรียนนะคะเอาทุเรียนกรอบนอกนุ่มในค่ะนี่เราได้ทุเรียนแล้วนะคะเป็นไงขอดู
นี่ไง
ดีมากครับผม
มาตรงนี้เสร็จแรกก็จบแล้ว
แต่เห็นทุกวันมันเปิดนะ
ไม่
ดู
ไม่ได้ดู
วันนี้ปิดไงไปเลยเป็นไงบ้างครับสำหรับการขับสกูตเตอร์
จริงๆแล้วขับครั้งแรกอะได้เลย
ถือว่าผมว่าจริงๆมันไม่ง่ายกับทางที่แบบมันเป็นฟุตบาทเนาะ
ขับเนี่ย
แต่ถือว่าพี่ครีมก็เก่งมากครับผมครีมไลท์ผมก็ให้ไลท์ไปเลยภารกิจแรก
เน่ นี่ทุกคนจะบอกว่ากรอบนอกนุ่มในนี่เหมือนที่ท่านเอสสั่งไว้เลยเสร็จแล้วนะคะหนึ่งภารกิจ
เย้
ภารกิจต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อซูชิกันให้เจ้าทุนให้เจ้าถิ่นนำ
เดี๋ยวออกไปตรงเนี้ยซ้ายมือมันจะมีตลาดใหม่ของสายไหมตรงนั้นผมคิดว่าอาจจะมีแต่อาจจะไกลหน่อย
ได้
ไปดีกว่าไป
ไปครับ แถวนี้ซื้อของถูกนะคะทำไมหรอรถเยอะรถเยอะ จอดด้วย มีใช่ไหมคะซูชิ
มีครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินหาซูชิกันคือมันสบายมากเพราะว่าดูแล้วคือพระอาทิตย์ก็ยังไม่ใกล้ตกนะคะราคาสวย
เดี๋ยวนะพี่เรามา ซื้อซูชิพี่
นี่อย่างสวยอะ
สวยไหมน้องยูชอบสีอะไร
เดี๋ยวนะพี่ผมเป็นผู้ชายพี่
<laughs> นี่ตัวนี้น่ารักไหม
ไม่รู้ไม่รู้
มันสวยยังไงอะ
ผมเลือก
เชียร์หน่อยเออ
ผม
เฮ้ยสวยสวยมากเลย
สวยมากเลยครับ ผมบอกเลยว่าพี่ใส่แล้ว นางฟ้าแน่นอน
โอ
เอ้อ
ผมบอกเลย
เอาเลยตัวนี้
เรียบร้อยนะครับ
ไวมาก
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ขอบคุณนะคะ ค่ะเย้เฮ้ยซูชิอยู่นี่เองอ่ะ
รออะไรครับพี่ไปเลย
เดี๋ยวเราจะหยิบตามหน้าที่เราได้รับคำสั่งมานะคะเป็นแซลมอน
แซลมอนแซลมอน
แซลมอน
เป็นแซลมอน6ชิ้นนะคะไข่หวาน4ชิ้นกุ้ง6ชิ้นแล้วก็ปลาหมึก6ชิ้นค่ะแต่ก็อยากกินชิ้นไหนอีกไหมคะเพิ่มเติมได้นะคะเดี๋ยวค่อยไปแอดเงินเพิ่มกับท่านเอส เราขับมาเราก็เหนื่อยเนาะ
ใช่กินไปยับยับเลยค่อยไปเบิก
ก็คือว่าท่านเอสนะคะให้ครีมไลท์นะคะมาซื้อซูชิแต่ว่าคนที่ตักคือโค้ชยูค่ะ <laughs> เย้โห
เย่
เราเหลืออีกแค่อย่างเดียวเองแต่ว่าฟ้ายังไม่มืดเลยโอ้ทำไมมันชิลจังอ่ะเนอะ
เราก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หน่อยดีกว่าพี่
ทำอะไรดี
ไปหาอะไรเล่นครับเผาเวลา
ว้าว
ไป
ตอนนี้เนี่ยครีมกับยูก็มาถึงลานโล่งแล้วก็รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะขี่รถเล่นได้เดี๋ยวเราเอาของลงแล้วก็ไปขี่รถเล่นกัน
ได้ครับผม
ใช่เพราะว่าเวลาของเรายังเหลือนะคะไปทุกคน
โอเคพอแล้วครับผมว่าพระอาทิตย์มันจะตกแล้วพี่
อุ้ยเราลืมอีกภารกิจหนึ่ง
เออว่ะอันนี้ผมลืมจริง
<laughs> เราต้องไปซื้อทรายแมวกันปะ
ไป
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ถึงนี่เราจะมาซื้ออะไรนะ
ทรายแมวครับผม
ทรายแมวนั่นเองค่ะปะ
ไป
ตอนนี้ฟ้าจะมืดแล้วนี่ใช่ไหมแต่ว่าสกูตเตอร์ของเราอย่างเงี้ยคันของพี่ที่พี่ขี่มารับน้ำหนักได้ถึง150กิโล
โห
เยอะมากก็คือว่าถ้าเราเอาไปแค่ถุง
พี่ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ใช่
ลอง
คือถ้าเราไปแค่ถุงเดียวก็แบบจิบจิบมากเราเลือกแล้วนะคะน้องมานี่ใช้เอาสีชมพูไปให้มอคค่าใช้ด้วยเห็นนะคุณยูใช้อันไหนคะปกติ
อันนี้เลยครับ พอใจแล้วพี่ <laughs> ลอง
เล่นอะไรก็เล่นเดี๋ยวคนเนี้ยให้ทำอะไรก็ทำเขาบอกว่าทรายนี้หนัก12กิโลนะคะโอ้โหพี่หนัก45โอ้โหทุกคนยังไม่ถึง150เลยเห็นปะเหลือตั้งเยอะ
เมื่อกี้ใครพูดจะแบกนะ
ไม่คือถ้าไปถึงสกูตเตอร์เดี๋ยวพี่รับภาระเอง
อ๋อ
มาทุกคนค่ะอย่างที่บอกไปเนาะรับน้ำหนักได้เยอะใส่มาเลยเดี๋ยวขอจัดก่อน
โอเคครับ <laughs> ก็บอกใส่มาเลย <laughs> พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ทำหลังแข็งๆไว้
โอเค
อ่ะมา
อ่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับ แม่ก็เล่นเหมือนกันแหละ โอเคพี่ขับยากปะ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็เปลี่ยนไงได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวลงไปนิดนึง
แล้วก็มายูมาเปลี่ยนกันเปลี่ยนแล้วอย่างเงี้ยนะ
โอเคครับ
โอเค
นี่ทุกคนดูท่าขี่เรา
เหมือนป้าเลย
เหมือนอะไรนะ
เปล่าพี่
เฮ้ยเราเหยียบทรายแมวได้ไหมอ่ะ
ว่าเหยียบได้นะเหยียบเลยดีกว่าพี่
โอเคพระอาทิตย์ยังไม่ตกค่ะ
อะไรกันเนี่ยครับผมมายืนรอแล้วเนี่ยพระอาทิตย์หายไปไหน
ว่ายังไม่ตกกำลังยังเหลืออยู่
ไหน ไม่เห็นแล้วอะไหน
นี่สูงสูงสูงคนดูสิ
โอ้โหแสบตาเลย
โอ้โห
โอ้โห
โอเคถือว่าฟ้ายังไม่มืดแล้วกันเดี๋ยวยังไม่ให้ผ่าน
โอเค เช็คก่อนเช็ค
เย
นะมาเช็คของก่อนว่าซื้ออะไร
้
โอเค
มาให้มั่ง
อันนี้ทรายแมวค่ะ
แต่อุ้ยขับมาได้เหรอ
ใช่ 12 โลใช่ 150
เหยียบมาแล้ว ของครบปะเนี่ยผมขอเช็คหน่อยนี่ทุเรียน
อ่ะนี่ ทุเรียนมี2อันเลยค่ะนี่ขนมเขาแถมมา
โอ้
อันนี้ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
เสื้อผ้า
กินทุเรียนแรงมากเลยครับคือผมไม่กินทุเรียนทีมงานสั่ง
ซูชิ
เฮ้ย
ครบทุกหน้า
นี่คุณช่วยเขาเนี่ย
อ้าว
เอา
ผมให้คุณไปดูแลให้ช่วย
ไม่ช่วยไม่ได้ช่วยเยอะเนาะช่วยแค่นิดเดียวใช่ค่ะ
เหรอ อ๋อ
อันนี้ก็หยิบเองซูชิก็หยิบเองท่านเอสนะคะให้ครีมไลค์นะคะมาซื้อซูชิแต่ว่าคนที่ตักคือโค้ชยูค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคก็วันนี้เป็นไงบ้างอ่ะไหนเล่า
สนุกมากอันนี้เป็นครั้งแรกที่ขี่ออกถนนใหญ่
มาก เฮ้ยออกถนนใหญ่เลยเหรอ
ใช่ ใช่
ก็ถือว่าเก่งขึ้นแล้วครับนอนๆซึ่งการที่จะขับสกูตเตอร์ออกถนนใหญ่เนี่ยมันก็ต้องเซียนระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย
แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าขับตอนกลางคืนไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะเพราะไฟเขาแบบเห็นชัดมาแต่ไกลมีไฟสองหน้าข้างหลังด้วย
อ๋อ ไฟสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
แบตเหลือเยอะไหม
แบตจะ
ไหน
แบตยังเหลือไหม
โอ้ยังเหลืออยู่เหลือตั้ง42
โอ้
ใช่คือแบตของเขาเนี่ยจะเป็นขนาด60โวลต์นะคะมี24แอมป์อาร์มแล้วก็30แอมป์อาร์ม
เฮ้ยรู้เยอะกับเจ้าของอีกก็โอเคฮะภารกิจวันนี้ก็ถือว่าคุณครีมไลท์และคุณยูเข้าไปช่วยนะก็ถือว่าซื้อของเข้ามาครบนะตามที่ทุกคนในสตูสั่งก็ถือว่ามีฝีมือในการขับสกูตเตอร์ในเมืองเพราะการขับสกูตเตอร์ในเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยครับน้อนๆถ้าแบบว่าน้อนๆอยากจะทำตามใช่ไหมก็เราต้องมีอุปกรณ์ safety ความปลอดภัยนะใส่ให้เรียบร้อยนะไม่งั้นก็อาจจะล้มบาดเจ็บได้
แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ขับง่ายมากเลยนะคะอันนี้ขับครั้งแรกรู้สึกว่าแบบขับได้ไม่แบบอันตรายสำหรับเรา
ใช่
ท่านเอสคะอยากถามหน่อยถ้าสมมติว่าน้องๆเห็นแล้วบอกว่าเฮ้ยอยากได้จังเลยซื้อที่ไหน
อยากได้เหรอครับน้อนๆเร็วๆนี้พี่จะเอาสกูตเตอร์เข้ามาขายทุกรุ่นเลยครับแบบพี่จะเป็นวงการไฟฟ้า No.1 อะครับคือใครอยากได้อะไรที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยต้องมาช็อปที่ SPD เท่านั้นนะครับ
ผมจองเลย
เฮ้ยผมให้คุณฟรีเลยคุณยู
จองสกูตเตอร์
อุ้ยขอบคุณมาก
เพื่อนรัก
โอ้
ครับ คุณพูดแล้วไม่คืนคำด้วยเนี่ยผมชอบคนอย่างเงี้ยผมรักเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย โอเคก็ถือว่าวันนี้ครีมไลท์ผ่านภารกิจของ SPD นะครับผมถือว่าทำได้ดีซื้อของครบอะไรอย่างนี้
สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครีมไลค์กันด้วยนะคะคลิปหน้าค่ะครีมจะเอาของอะไรมารีวิวก็ต้องติดตามกันดูนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่ครีมนำมารีวิวครีมไลค์ค่ะ บ๊ายบาย